Reg อะไร
อย่าลืมไปตามไอจีคุณพี่เอ็มนะคะ มาหาโบคอเซอร์ถั่วมาเลเค้ก
นี่จะเอาให้ดูรูปน้องอ่ะ
เมาอ่ะ ตอนพี่มีอะไรจะบอกตาย
มันไม่ได้อยู่นี่ว่ะ
ทำผมเพิ่มทำผมเพิ่มทำผมเพิ่ม
ไม่ได้อยู่นี่มันอยู่ในเฟซ
ทำผมเพิ่มทำผมเพิ่มทำผมเพิ่ม
เอ็มน่ารักมากเขาจะถ่ายรูปกับเอ็ม
ใช้สเปรย์ยี่ห้อดำๆกระป๋องนี้เหมือนของเราใช้เลย เซบาสเตียนแน่เลย